สวัสดีครับ วันนี้เป็นอีกวันที่เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องสำคัญนะครับ เป็นข่าวที่สร้างความโศกเศร้าให้คนไทยทั้งประเทศ กับการประกาศจากสำนักพระราชวังเรื่องการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริพระชนมพรรษา เก้าสิบสาม พรรษาครับ
ค่ะ นับเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่จริง ๆ วันนี้เราก็จะมาพิจารณาเนื้อหาจากแหล่งข้อมูลต่างๆ ที่เรามีกันนะคะ ทั้งข่าวในประเทศ ข่าวต่างประเทศอย่าง Reuters บี บี ซี Al Jazeera หรือสื่อเพื่อนบ้านเรา แล้วก็พวกเอกสารทางวิชาการประกาศทางการต่างๆ
ครับเพื่อจะทำความเข้าใจร่วมกันให้ลึกซึ้งขึ้น เกี่ยวกับพระราชประวัติพระราชกรณียกิจต่างๆ รวมถึงพระราชมรดกที่ทรงมีต่อประเทศไทย แล้วก็พวกเราคนไทยทุกคนนะครับ
ค่ะ เราจะพยายามนำเสนอข้อมูลให้ละเอียด ครอบคลุม แล้วก็ใช้ข้อมูลที่เป็นปัจจุบันที่สุดเท่าที่เราหาได้นะคะ ด้วยภาษาที่ชัดเจนสุภาพค่ะ
ครับ เริ่มต้นกันที่ช่วงต้นพระชนชีพกันก่อนเลยนะครับ สมเด็จมีพระนามเดิมคือหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร
ค่ะ เพราะราชสมภพ สิบสอง สิงหาคม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ ซึ่งปีนั้นก็เป็นปีเปลี่ยนแปลงการปกครองพอดี
ครับ เป็นธิดาองค์ใหญ่ของหม่อมเจ้านักขัดมงคล กิติยากร กับหม่อมหลวงบัวกิติยากร
ใช่ค่ะ ช่วงทรงพระเยาว์นี่ก็คืออยู่ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงเยอะนะคะ ทั้งการเมืองในประเทศแล้วก็สงครามโลกครั้งที่สองด้วย
ครับ พระชนกทรงเป็นทหาร แล้วก็ต่อมาเป็นนักการทูตด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ การอบรมเลี้ยงดูก็เลยจะเน้นเรื่องระเบียบวินัย ความกล้าหาญ การเสียสละ ซึ่งก็เป็นพื้นฐานสำคัญในพระจริยวัตรต่อมา ส่วนเรื่องการศึกษาก็ทรงเรียนที่โรงเรียนราชินี แล้วก็เซนต์ฟรานซิสซาเวียร์คอนแวนต์
ทราบว่าทรงสนพระทัยด้านดนตรีด้วย
ค่ะ โปรดดนตรีคลาสสิก เปียโนเป็นพิเศษเลยค่ะ
แล้วก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญตอนที่ทรงตามพระชนกไปต่างประเทศหลังสงครามโลก
ใช่ค่ะ ตอนนั้นพระชนกเป็นเอกอัครราชทูตที่อังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศส การได้ไปประทับต่างแดนนี่แหละค่ะที่ทำให้ทรงได้สัมผัสวัฒนธรรมตะวันตก ศิลปะตะวันตกโดยตรงเลย
เป็นประสบการณ์ที่เปิดโลกทัศน์เลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็ที่ปารีสนี่เองปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่ทรงได้พบกับในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งตอนนั้นทรงศึกษาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์
ครับ สื่อต่างประเทศบางสำนักใช้คำว่า love at first sight เลยทีเดียว
ค่ะ จากนั้นความสัมพันธ์ก็พัฒนาขึ้นจนมีพระราชพิธีหมั้นปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง แล้วก็พระราชพิธีราชาภิเษกสมรส ยี่สิบแปด เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ที่วังสระปทุม
ครับ แล้วหลังจากนั้นไม่นาน ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ก็ทรงได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี
ค่ะ แล้วก็มีอีกเหตุการณ์ที่สำคัญมากนะคะ คือปี สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ตอนที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงผนวด
ครับทรงเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์
ใช่ค่ะ ซึ่งถือเป็นสมเด็จพระบรมราชินีพระองค์ที่สองในประวัติศาสตร์ไทยเลยนะคะ ที่ทรงดำรงตำแหน่งนี้ต่อจากสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ
อันนี้แสดงถึงพระปรีชาสามารถ แล้วก็ความไว้วางพระราชหฤทัยอย่างสูงเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ข้อมูลจากวารสารราชบัณฑิตยสถานก็ชี้ว่า นี่เป็นการสะท้อนถึงการยอมรับบทบาทสตรีที่เพิ่มขึ้นในสังคมไทยด้วยนะคะ เป็นช่วงสงครามเย็นเต็มตัวเลย โลกแบ่งเป็นสองขั้วชัดเจน
ประชาธิปไตยกับคอมมิวนิสต์
ใช่ค่ะ แล้วประเทศไทยตอนนั้นก็เลือกอยู่ฝ่ายโลกเสรี เป็นพันธมิตรสำคัญของสหรัฐในภูมิภาคนี้ กรุงเทพนี่เป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่ซีโต้ด้วย
อ๋อครับ การเสด็จเยือนต่างประเทศช่วงนั้นก็เลยมีความหมายมากกว่าปกติ
มากค่ะ เป็นการทูตเชิงรุกเลยก็ว่าได้ คล้ายๆกับสมัยรห้าเสด็จประพาสยุโรปนะคะ แต่คราวนี้บริบทคือสงครามเย็น เป้าหมายก็เพื่อกระชับสัมพันธ์ สร้างความเข้าใจแล้วก็คือยกระดับภาพลักษณ์ประเทศไทย
ครับ อย่างการเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกาปี สองพันห้าร้อยสาม นี่ไปเป็นเดือนเลยนะครับ
ค่ะ เดินเป็นเต็มเลย แล้วก็ต่อไปอีก สิบสี่ ประเทศในยุโรปปีเดียวกัน แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยห้า ก็ไปเอเชีย ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์อีก รวมๆตลอด หก ทศวรรษเนี่ย เสด็จเยือนกว่า สามสิบ ประเทศเลยค่ะ
โอ้โห เยอะมากครับ แล้วบทบาทของสมเด็จในการเสด็จเยือนเหล่านี้เป็นยังไงครับ
โดดเด่นมากค่ะ ทรงเป็นมากกว่าคู่พระบารมีจริง ๆ สื่อต่างประเทศยกย่องมาก ทรงเป็นเหมือนทูตสันถวาไมตรีเลย ด้วยพระสิริโชม พระจริยวัตรที่งดงามอ่อนน้อม แล้วก็พระปรีชาสามารถในการสื่อสารทำให้ทรงเป็นที่ชื่นชมอย่างสูง ช่วยให้การเสด็จเยือนประสบความสำเร็จมาก
ครับ ได้พบผู้นำระดับโลกมากมายเลยนะครับ ช่วงนั้น
ค่ะ ตั้งแต่ประธานาธิบดีไอเซนฮาวเวอร์ ควีนอลิซาเบธที่ สอง ผู้นำยุโรป ผู้นำเอเชีย อย่างประธานาธิบดีซูการโน หรือแม้แต่สมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นที่ ยี่สิบสาม
เห็นว่ามีเรื่องราวระหว่างการเสด็จที่ธงบันทึกไว้ด้วย ในความทรงจำในการเสด็จเยือนต่างประเทศ
ใช่ค่ะ ทรงเล่าถึงเรื่องต่างๆ อย่างความกังวลก่อนเจอสื่อเยอะๆ ที่อเมริกา หรือเหตุการณ์ที่อาจจะมีคนไม่เห็นด้วย อย่างที่มหาวิทยาลัยวิลเลียมส์ หรือที่ออสเตรเลียที่มีข่าวว่าอาจจะมีนักศึกษาประท้วง
ครับ แล้วทรงรับมือยังไงครับ
ก็ด้วยพระปฏิภาณไหวพริบของทั้งสองพระองค์นะคะ ทรงจัดการสถานการณ์อย่างสุขุม อย่างที่วิลเลียมส์ตอนนักศึกษาเหมือนจะแสดงความเห็นคัดค้านนโยบายสหรัฐที่สนับสนุนไทย ในหลวงรเก้าก็ทรงปรบพระหัตถ์ไทยให้เกียรติทำให้นักศึกษากลุ่มนั้นเปลี่ยนใจ คือทรงเปิดรับฟังความเห็นต่าง
แต่ก็มีการต้อนรับที่อบอุ่นมากๆด้วยใช่ไหมครับ
โอ้ใช่ค่ะ อย่างที่เยอรมนีประชาชนมารอรับเสด็จแน่นสองข้างทางเลย ส่งเสียงถวายพระพรกัน แสดงความชื่นชมมากๆ
ผลกระทบโดยรวมของการเสด็จเยือนในยุคนั้นคืออะไรครับ
สำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนภาพลักษณ์ประเทศไทยในสายตาชาวโลกนะคะ จากที่อาจจะดูลึกลับ ห่างไกล ให้กลายเป็นประเทศที่มีตัวตนจริง มีวัฒนธรรมที่น่าสนใจ มีบทบาทในโลกมากขึ้น ช่วยสร้างความเข้าใจถึงแม้จะยังมีความเข้าใจผิดเล็กๆ น้อยๆอยู่บ้าง แต่ก็ถือเป็นการเปิดประตูให้โลกรู้จักไทยจริง ๆ ค่ะ
ครับ การสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในเวทีโลกนี่สำคัญมากจริง ๆ แล้วก็อีกมิติที่ทรงใช้เป็นการนี้อย่างมากก็คือเรื่องศิลปะวัฒนธรรม โดยเฉพาะการแต่งกาย
ถูกต้องค่ะ ทรงได้รับการยกย่องระดับนานาชาติเลยนะคะ ติดอันดับสตรีแต่งกายดีที่สุดในโลก ได้รับการจารึกพระนามใน Hall of Fame ที่นิวยอร์กเลย
ทรงผสมผสานความเป็นไทยกับแฟชั่นสากล
ใช่ค่ะ ฉลองพระองค์สากลนี่ออกแบบโดยเปียร์เบลแมง ดีไซเนอร์ดังของฝรั่งเศส แสดงถึงพระราชนิยมที่ประณีตมาก
แต่ผลงานที่เป็นมรดกสำคัญจริง ๆ ก็คือชุดไทยพระราชนิยมนะครับ จุดเริ่มต้นนี่มาจากอะไรครับ
มาจากการที่ทรงสังเกตว่าสตรีไทยยังไม่มีชุดประจำชาติที่ชัดเจน เหมือนเออสารีของอินเดียหรือกิโมโนของญี่ปุ่นนะคะ ก่อนที่จะเสด็จเยือนยุโรป อเมริกาปี สองพันห้าร้อยสาม
ครับ ก็เลยมีพระราชดำริที่จะสร้างสรรค์ขึ้นมา
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่คิด แต่ทรงลงมือทำเลย ทรงศึกษาค้นคว้าจากภาพเก่าๆ ภาพวาด ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ให้ช่างลองทำขึ้นมาหลาย ๆ แบบ
โดยเน้นความสง่างาม เหมาะสม แล้วก็สะท้อนความเป็นไทย
ค่ะ แล้วก็นำไปใช้ตอนเสด็จเยือนต่างประเทศด้วย เป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมไปในตัวเลย
จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ก็มีการรวบรวมเผยแพร่อย่างเป็นทางการ มีทั้งหมดกี่แบบครับ
ทั้งหมด แปด แบบค่ะ แบ่งตามโอกาสอย่างชุดไทยเรือนต้น ชุดไทยจิตรลดา ชุดไทยอมรินทร์ชุดไทยบรมพิมาน ชุดไทยจักรี
ครับ แล้วก็มีดุสิตจักรพรรดิศิวไลเพิ่มมาทีหลัง
ใช่ค่ะ รวมเป็น แปด แบบที่กลายเป็นมาตรฐานชุดประจำชาติสตรีไทยมาจนถึงทุกวันนี้
แล้วก็น่าภูมิใจมากนะครับ ที่ตอนนี้กำลังมีการเสนอชื่อชุดไทยพระราชนิยมต่อยูเนสโกด้วย
ค่ะ เสนอเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ค่ะ
การสร้างสรรค์ชุดไทยนี้ก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องผ้าไหมไทยด้วย
แน่นอนค่ะ การที่ทรงฉลองพระองค์ชุดไทยที่ทำจากผ้าไหมไทยสวยๆ เนี่ย มันไปสร้างความสนใจในต่างประเทศ แล้วก็กลับมากระตุ้นให้เกิดการฟื้นฟูการทอผ้าในบ้านเราด้วย
ทรงสนพระทัยเรื่องผ้าพื้นเมืองเป็นพิเศษอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ จากการที่ทอดพระเนตรเห็นชาวบ้านนุ่งซิ่นไหมมัดหมี่สวยๆ ตอนตามเสด็จไปไพศาล ทรงเห็นความงาม เห็นคุณค่า แล้วก็คือทรงอยากจะส่งเสริม
ผ้าไหมไทยนี้จริง ๆ มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากนะครับ
ใช่ค่ะ มีหลักฐานที่บ้านเชียงย้อนไปได้เป็นพันๆปีเลยนะคะ เรื่องกระบวนการผลิตก็อืมประณีตมาก ตั้งแต่เลี้ยงไหม สาวไหม ย้อมสีธรรมชาติทอด้วยมือ
ซึ่งเทคนิคการทอก็หลากหลายมาก มัดหมี่ ยก จก ขิด แพรวา
ค่ะ แต่ละถิ่นก็มีเอกลักษณ์ของตัวเอง ลักษณะเด่นของไหมไทยแท้ๆ ก็คือความเหลือบเงา ความนุ่ม แต่มีน้ำหนักทิ้งตัวสวย
สถาบันกษัตริย์ก็ส่งเสริมมาตลอด แต่บทบาทของสมเด็จนี่ชัดเจนมาก ในการยกระดับผ้าไหมไทย
แห่งไหมไทย แล้วก็ทรงริเริ่ม ตรานกยูงพระราชทาน เพื่อรับรองคุณภาพด้วย แบ่งเป็น สี่ ประเภท ทอง เงิน น้ำเงิน เขียวตามคุณภาพและกระบวนการผลิต
ครับ พูดถึงไหมไทย หลายคนนึกถึงจิมทอมสัน
ค่ะ จิมทอมสันเขาก็มีบทบาทสำคัญในการทำให้ไหมไทยดังในเชิงพาณิชย์ ตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะหลังสงครามโลก แต่บทบาทของสมเด็จจะเน้นไปที่การส่งเสริมการผลิตในระดับชุมชน การอนุรักษ์เทคนิคดั้งเดิม แล้วก็ยกระดับคุณค่าทางวัฒนธรรม ควบคู่ไปกับการสร้างรายได้ให้ชาวบ้านนะคะ
ซึ่งการส่งเสริมระดับรากหญ้านี่แหละครับ ที่นำไปสู่การก่อตั้ง มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ หรือมูลนิธิศิลปาชีพในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า
ใช่ค่ะ แรงบันดาลพระทัยก็มาจากที่ทรงเห็นความลำบากของชาวบ้านในชนบท ที่ส่วนใหญ่มีรายได้จากการเกษตรอย่างเดียว
ครับ ทรงเห็นว่าเขามีฝีมือทางหัตถกรรมอยู่แล้ว
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทอผ้า ปั้นดิน จักสาน ก็เลยทรงคิดว่าน่าจะพัฒนาเป็นอาชีพเสริมได้ สร้างรายได้ให้มั่นคงขึ้น
วัตถุประสงค์ก็เลยเป็นการผสมผสานกันระหว่างเศรษฐกิจกับวัฒนธรรม
ถูกต้องค่ะ มูลนิธิก็เข้ามาช่วยทั้งหาครูมาสอน พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ตรงตลาด หาวัตถุดิบ แล้วก็สำคัญมากคือ รับซื้อผลิตภัณฑ์จากชาวบ้านในราคาที่เป็นธรรม
ครับ แล้วก็นำไปขายต่อ
ค่ะ ทั้งในประเทศต่างประเทศทำให้ชาวบ้านมีรายได้แน่นอน แล้วก็ยังช่วยรักษาภูมิปัญญาหัตถกรรมไว้ด้วย ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรก็เป็นตัวอย่างสำคัญของแนวทางนี้นะคะ
ครับ นอกจากเรื่องศิลปวัฒนธรรมแล้ว พระราชกรณียกิจด้านสังคมสงเคราะห์ การพัฒนาก็โดดเด่นมาก จนทรงได้รับการถวายพระราชสมมัญญา แม่ของแผ่นดิน
ค่ะ คำนี้สะท้อนความผูกพัน ความห่วงใยที่ทรงมีต่อประชาชนจริง ๆ ทรงงานด้านสังคมสงเคราะห์มาตลอด อย่างเช่น ในฐานะสภานายิกาสภากาชาดไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง เลยนะคะ
ทรงช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆ
ค่ะ ทั้งภัยธรรมชาติแล้วก็ทรงช่วยเหลือผู้ลี้ภัยจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยในช่วงเวลาวิกฤตต่างๆ
การดูแลผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องประเทศก็สำคัญนะครับ
ใช่ค่ะ ทรงริเริ่มตั้งมูลนิธิสายใจไทย เพื่อดูแลทหารตำรวจ อาสาสมัครแล้วก็ครอบครัวที่บาดเจ็บทุพพลภาพหรือเสียชีวิตจากการทำงาน
ครับ แล้วก็ยังมีเรื่องคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ หน่วยแพทย์พระราชทานอีก
ค่ะ ถ้าทรงพบใครเดือดร้อนเจ็บป่วยก็จะทรงรับไว้ในความดูแล หน่วยแพทย์พระราชทานก็ตามเสด็จไปรักษาคนในถิ่นทุรกันดารเลย
แม้แต่ช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาก็ยังทรงช่วยเหลือ
ค่ะ มีข่าวว่าทรงพระราชทานสัดส่วนพระองค์จัดซื้อเครื่อง พี เอ พี อาร์ มอบให้โรงพยาบาลต่างๆ ช่วยบุคลากรการแพทย์
ครับ ซึ่งงานด้านมนุษยธรรมเหล่านี้ก็ได้รับการยอมรับจากนานาชาติ มีรางวัล มีปริญญากิตติมศักดิ์มากมาย
ค่ะ จาก เอฟ เอ โอ มหาวิทยาลัยทัฟส์ สมาคมเอเชีย ยูนิเฟม หลายองค์กรเลยค่ะ
อีกด้านที่สำคัญมาก สะท้อนวิสัยทัศน์ระยะยาวคือเรื่องการพัฒนาชนบทกับการอนุรักษ์ โดยเฉพาะแนวคิดปลูกป่าในใจคน
แนวคิดนี้ลึกซึ้งมากค่ะ คือเน้นสร้างความเข้าใจ ความตระหนักให้คนเห็นคุณค่าของป่า ของธรรมชาติก่อน แล้วค่อยมาร่วมกันดูแลรักษา ควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตเขาด้วย ให้คนอยู่กับป่าได้ยั่งยืน
ครับ โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ เป็นรูปธรรมของแนวคิดนี้เลย
แล้วก็มีพระราชดำรัสที่คนจำได้ดี พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า
ค่ะ ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ แสดงถึงพระราชปณิธานเลยนะคะ ที่จะทรงงานด้านอนุรักษ์ป่า ซึ่งเป็นต้นน้ำเพื่อสนับสนุนงานพัฒนาแหล่งน้ำของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ทั้งหมดนี้ก็แสดงให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงทุ่มเทเพื่อประชาชนจริง ๆ นะครับ
ค่ะ ทั้งเรื่องปากท้อง ความเป็นอยู่ แล้วก็การดูแลทรัพยากรของชาติด้วย
แต่แล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มีประกาศสำนักพระราชวัง แจ้งข่าวการเสด็จสวรรคต ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สิริพระชนมาพรรษา เก้าสิบสาม พรรษา
ค่ะ ข่าวนี้ก็เผยแพร่ไปทั่วโลกนะคะ สื่อใหญ่อย่าง Reuters บี บี ซี Al Jazeera สื่อในอาเซียนก็รายงานข่าวแล้วก็รำลึกถึงพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน
ในประเทศไทยเอง รัฐบาลก็ประชุมนัดพิเศษทันที มีการประกาศแนวทางไว้ทุกข์ ขอความร่วมมือหน่วยงาน ประชาชนแต่งกายสีดำ สีเข้ม
ค่ะ แล้วก็ขอความร่วมมือสถานบันเทิงต่างๆ พิจารณาลดกิจกรรมตามความเหมาะสม
ครับ สำนักพระราชวังก็แจ้งเรื่องการจัดพระราชพิธี มีการปิดเข้าชมพระบรมมหาราชวัง วัดพระแก้วชั่วคราว แล้วก็จะเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะพระบรมศพต่อไป
บรรยากาศโดยรวมก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าอาลัยนะคะ ประชาชนก็ร่วมกันรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ขณะเดียวกัน ถ้าเราดูตามแหล่งข้อมูลอื่น ๆ อย่างเช่นในเว็บบอร์ด หรือโซเชียลมีเดีย ก็จะเห็นการแสดงความรู้สึก มุมมองที่หลากหลาย ควบคู่ไปกับการรำลึกถึงพระองค์ท่าน ซึ่งก็เป็นภาพสะท้อนหนึ่งของสังคมปัจจุบันค่ะ
ตลอดพระชนมชีพกว่า เก้าสิบสาม พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ทรงอุทิศพระองค์ เพื่อประชาชนชาวไทยอย่างแท้จริงนะครับ พระราชกรณียกิจต่างๆ ก็กลายเป็นมรดกที่ยั่งยืนในหลายด้าน
ใช่ค่ะ ทั้งด้านวัฒนธรรม อย่างชุดไทย ผ้าไหม ด้านสังคมสงเคราะห์ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ผ่านมูลนิธิต่างๆ โครงการต่างๆ ที่ช่วยเหลือคนมากมาย
ครับ รวมถึงด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติด้วยแนวพระราชดำริที่มองการไกล แล้วก็บทบาทในการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยในเวทีโลกด้วย
ค่ะ ความผูกพันในฐานะแม่ของแผ่นดินนี่อย่างรากลึกในใจคนไทยจำนวนมากนะคะ การเสด็จสวรรคตครั้งนี้จึงเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่
แม้จะเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว แต่พระราชมรดกที่ทรงสร้างไว้จะยังคงอยู่ต่อไปนะครับ
แน่นอนค่ะ ทั้งสิ่งที่เป็นรูปธรรมอย่างงานศิลปหัตถกรรม ผืนป่า โครงการต่างๆ และสิ่งที่เป็นนามธรรม อย่างแนวคิดการพัฒนา แรงบันดาลใจต่างๆ ภาพลักษณ์ของประเทศจะยังคงส่งผลสืบเนื่องต่อไปค่ะ
ครับ การได้กลับมาทบทวน พิจารณาถึงผลกระทบอันยาวนานจากพระราชกรณียกิจเหล่านี้ ต่อความเป็นไทย การพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราสามารถนำไปครุ่นคิด เรียนรู้และสืบสานต่อไปได้นะครับในช่วงเวลานี้